สวัสดีค่ะ อาจารย์นิ้งจะมาสาธิตวิธีการ วิเคราะห์ข้อมูลจัดทำโปรไฟล์ของตำบลนะคะ ในที่นี้อาจารย์จะยกตัวอย่างของตำบลกองดินนะคะ วิธีการที่เราจะเอาข้อมูลจากเว็บ TPMap เนี่ยค่ะ มาใส่เอาไว้ในแบบฟอร์มที่เป็นโปรไฟล์ตำบลนะคะ ก็ ในส่วนแรกก็จะเป็น 31 ตัวชี้วัดนะคะ ที่จะต้องไปเอาข้อมูลจาก TPMap มานะคะ เขาก็จะมีข้อคำถาม ตั้งแต่ข้อ 1 ไปจนถึงข้อ 31 นะคะ ข้อคำถามเหล่านี้เราจะต้องไปเอาตัวเลขนะคะ ที่เขาได้เก็บข้อมูลเอาไว้แล้วในระบบในเว็บไซต์ TPMap นะคะ เอามาใส่ว่าแต่ละข้อมีจำนวนคนเท่าไหร่นะคะ นี้วิธีการก็คือขั้นแรกเนี่ยเราต้องเข้าเว็บไซต์ TPMap ก่อนนะคะ ถ้าเข้าไม่ถูกก็เราก็พิมพ์ใน Google ว่า search ว่า TPMap แบบนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปเลยใน www.tpmap.in.th จากนั้นให้เราคลิกเลือก จังหวัด แล้วก็ อำเภอ แล้วก็ตำบลที่เราต้องการดูข้อมูลนะคะ คลิกตรงนี้นะคะ เลือกจังหวัดอย่างของเราก็คือระยองนะคะ อำเภอ คลิกเลือกอำเภอนะคะ อำเภอแกลง ตำบล อันนี้อาจารย์จะสาธิตตำบลกองดินนะคะ ก็คลิกเลือกที่ตำบล ที่เราจะดูข้อมูล รอระบบมันโหลดข้อมูลสักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นเมื่อเราเห็นข้อมูลแล้วเนี่ย ตัวที่เป็นสัญลักษณ์รูปดาวเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการบอกว่าข้อมูลของคนจนมีบ้างไหมในตำบลนี้ ซึ่งในตำบลกองดินเนี่ยพบ 3 คนนะคะ จากประชากรทั้งหมด 6,726 คน ใน 3 คนที่เราพบเนี่ยปรากฏว่าอยู่ใน หมู่บ้านนะคะ หมู่ที่ 3 สุไพรวันนะคะ เทศบาลกองดิน อันนี้ข้อมูลจากเทศบาล ถ้าตำบลใดเนี่ยมี หน่วยงานท้องถิ่นที่ดูแลแบ่งเป็นทั้งอบต. แบ่งเป็นเทศบาลด้วยเนี่ย การเก็บข้อมูลของเขาก็จะเป็นลักษณะของ 1 หมู่บ้าน เก็บสองหน่วยงานนะคะ แบบนี้อย่างเช่น หมู่ที่ 1 จะไม่มีวงเล็บว่า เทศบาลกองดินก็คืออบต.เป็นผู้ดูแลเก็บข้อมูล แต่ถ้ามีวงเล็บว่าเทศบาลทต.กองดินอย่างเงี้ยค่ะ แปลว่าเทศบาลเป็นผู้เก็บข้อมูล อันนี้ในระบบเขาจะแบ่งไว้แบบนี้นะคะ ดังนั้นบางทีเวลาเราไปดูข้อมูลในตำบลใดๆ แล้วมันมีข้อมูลค่อนข้างเยอะเนี่ย แล้วเห็นว่ามันรู้สึกมันซ้ำซ้อนกันหมู่บ้านนี้มีอยู่แล้ว แล้วก็มีอีก แต่ว่ามีวงเล็บอย่างนี้ก็ให้ทราบว่าอันนี้เป็นการแบ่งการเก็บข้อมูลของเทศบาลกับตำบลนะคะ ทีนี้ข้อมูลเนี่ยเราจะเอามาจากไหนที่เป็น 31 ตัวชี้วัด พอเราเลื่อนลงมาเนี่ยมันจะไม่มีบอกว่า 31 ตัวชี้วัดมีจำนวนกี่คนนะคะ แต่มันจะมีการบอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับคนจนว่ามีปัจจัยสาเหตุอะไรบ้างนะคะ เราก็ลองอ่านศึกษาดูจากเว็บไซต์นี้ได้เลย เราจะทำความเข้าใจในลักษณะของพื้นที่ของแต่ละตำบลได้จาก TP Map นี้เบื้องต้นนะคะ เราลองศึกษาได้ ทีนี้วิธีการโหลดข้อมูล 31 ตัวชี้วัดก็ให้เราคลิกที่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปสัญลักษณ์ รูปดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็คลิก แล้วก็คลิกดาวน์โหลดข้อมูลชุดนี้ นะคะ โหลดมามันก็จะเป็นไฟล์ CSV นะคะ แล้วก็โหลดคำอธิบายมาด้วยนะคะ คำอธิบายข้อมูลนะคะ ชุดข้อมูล คำอธิบายจะเป็นไฟล์ Excel นะคะ ลองเปิดคำอธิบายดูก่อนก็ได้ คำอธิบายข้อมูลมันจะบอกว่าข้อมูลแต่ละคอลัมน์เนี่ยค่ะ มันคืออะไร ข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมาแต่ละคอลัมน์มันคืออะไร ซึ่งจะสังเกตดูว่ามันจะบอกว่าคอลัมน์ที่เป็นตัวนี้ ลงท้ายด้วย IND 1เนี่ยคือตัวชี้วัดที่1นะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปดูเนี่ยค่ะ เราก็ไปโฟกัสที่ตัวชี้วัดทั้ง 1 ถึง 31 ข้อนะคะ แล้วก็เอาข้อมูลมาใส่ในโปรไฟล์ของตำบลนั้นๆนะคะ ตรงนี้เราก็มาใส่ได้เลย ทีนี้ เราลองเปิดดูก่อนว่าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้เป็นลักษณะไหน เพราะว่าแต่ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยมันเป็นระดับตำบล ดังนั้นมันจึงน่าจะแยกเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านมา เราต้องไปทำการซัมหรือรวมแต่ละตำบลก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าเราเปิดดูอะค่ะ ข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย เราจะ มองไม่ออกนะคะว่าอันนี้มันเป็นของหมู่บ้านไหน เพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยมันจะเป็นภาษาที่เราอ่านไม่ออก เพราะไฟล์ CSV ที่เราดาวน์โหลดมาเขาอาจจะไม่ได้เซตเป็นภาษาไทยนะคะ ดังนั้นวิธีการแก้ก็คือให้เรา คลิกขวานะคะ แล้วเปิดด้วย คลิกขวา แล้วเปิดด้วย Notepad นะคะ จะทำให้เราอ่านภาษาไทยออก Notepad แบบนี้ คอลัมน์สุดท้ายจะเป็นชื่อของหมู่บ้านนะคะ ซึ่ง ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาในระดับของ หมู่บ้านเนี่ย มันมีเยอะมากเลย น่าจะ 600 กว่าหมู่บ้าน ดังนั้นมันไม่น่าจะใช่หมู่บ้านในตำบลกองดินแค่ตำบลเดียว เราจึงต้องทำการคัดเลือกก่อนค่ะว่าหมู่บ้านที่อยู่ในตำบลกองดินมีหมู่อะไรบ้าง ซึ่งในข้อมูลที่อาจารย์ดูให้แล้วเนี่ย มันเรียงลำดับอยู่แล้วนะคะ ตามรหัสของตำบลนั้นๆ ดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่า ในตำบลของเราอ่ะมีหมู่บ้านอะไรบ้าง แล้วเราเอามา search นะคะ เรารู้ได้ไง เราก็ไปดูตามเว็บของอบต.ค่ะ ว่ามันมีหมู่อะไรบ้าง หรือถ้าท่านใดที่ทำมาไว้ใน Word นะคะ ซึ่งมีรายละเอียดที่บอกว่าตำบลแต่ละตำบลประกอบไปด้วยกี่หมู่บ้าน และ แต่ละหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านอะไรบ้างอะไรเงี้ย ถ้าหาไว้แบบเนี้ยของเหมือนของอาจารย์นิ้งเนี่ย ก็จะสามารถที่จะเอาข้อมูลไป search ได้เลยนะคะ อย่างของอาจารย์เนี่ย ตำบลกองดินมี 11 หมู่บ้าน หมู่ที่ 1 คือบ้านสี่แยกกองดิน อาจารย์ก็เอาคำว่าสี่แยกกองดินเนี่ยค่ะ ไปลอง search ดู นะคะ ไปลอง search ดู วิธี search ก็กด Ctrl บวกตัว F นะคะ แล้วก็ search ไป เราก็เจอ แล้ว เจอสี่แยกกองดิน สี่แยกกองดินวงเล็บ ทต.กองดิน คือเทศบาลกองดินแบบนี้ แสดงว่า หมู่บ้านเหล่านี้เป็นของตำบลกองดินนะคะ นี้เราก็อาจจะดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันไปสิ้นสุดที่หมู่ที่ 11 ชื่อว่าบ้านอะไร บ้านทรัพย์เจริญ บ้านทรัพย์เจริญ ดังนั้น ข้อมูลนี้ก็จะ เป็นของกองดินนะคะ ข้อมูลนี้ก็จะเป็นของกองดิน ทีนี้ถ้าเราจะมานั่งบวกในนี้ก็จะลำบากนะคะ วิธีการก็คือว่าเดี๋ยวเราเปิดกับ ไฟล์ Excel อีกครั้งหนึ่งแล้ว เอารหัส ของ หมู่บ้านเนี่ยค่ะ ไป search นะคะ รหัสของหมู่บ้านไป search ว่า อันนี้เป็นของตำบลกองดินแล้วเอามาทำการ sum กันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูนะคะ วิธีการก็เราก็เปิดด้วย Excel นะคะ ครั้งหนึ่ง เพื่อทำการ sum ให้มันง่ายนะคะ อันนี้เป็นรหัสของหมู่บ้านนะคะ เราก็กด search ไป เราเอาเลขมาแล้วนะคะ ปึ๊บ search ปั๊บเจอแล้วเราก็ไฮไลท์ไว้หน่อยนะคะ ทีนี้เราจำได้ไหมว่ามันยาวไปจนถึงเลขอะไร ถ้าจำไม่ได้ก็เปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาจนถึงทรัพย์เจริญก็คือเลข นี้ ถึงเลข 1101 นะคะ 1101 แล้วก็อาจจะไฮไลท์เอาไว้ยาวๆลงไปเลย อย่าให้เกินนะคะ 1101 อันนี้คือหมู่บ้านในตำบลกองดินนะคะ ทั้งที่เทศบาลดูแลแล้วก็อบต.ดูแล ทีนี้เราต้องทำการรวมค่ะ รวมจำนวนเหล่านี้เพื่อเอาไปใส่ในตารางโปรไฟล์ นี้อาจารย์ขอ insert แถวเข้าไป1แถวเพื่อ ทำการรวมมาไว้นะคะ ในแถวนี้นะคะ วิธีการรวมก็ไม่ได้ยากนะคะ ก็ใช้สูตรเลย เท่ากับ sum แล้วก็เอาเมาส์ไปลากขึ้นไป ช่องที่เราต้องการรวม เสร็จเรียบร้อยก็กด enter เราก็จะได้ผลการรวมมาแล้ว เราก็ กดลากไป การลากไปด้านข้างเป็นการ copy นะคะ ก็คือเราใช้เมาส์เนี่ยไปคลิกตรงสี่เหลี่ยมจุดด้านล่างนะคะ ค้างไว้แล้วกดลากเข้าไป มันจะเป็นการ copy สูตรนะคะ ก็ลากไปเลยยาวๆ มาจนถึงตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยเราจะได้ตัวเลข นี้ตัวเลขเหล่านี้อะค่ะ ที่เราได้มาแล้วเนี่ย เราก็จะนำไปใส่เอาไว้ในตาราง ซึ่งเดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่า ตัวชี้วัด ที่เป็นตัวชี้วัดที่ 1 จนถึงตัวชี้วัดที่ 31 อยู่ในคอลัมน์ไหน เดี๋ยวอาจารย์ขอขยายคอลัมน์ วิธีขยายคอลัมน์เราก็คลิกที่มุมตรงนี้แล้วดับเบิลคลิกครั้งหนึ่งตรงเส้นนะคะ มันจะทำการขยายคอลัมน์ให้พอดีกับขนาดของ ที่มันมีตัวอักษรในแต่ละคอลัมน์นะคะ ปรากฏว่าคอลัมน์ L นะคะเนี่ยมันคือตัวชี้วัดที่ 1 อันนี้น่าจะย่อมาจาก indicator ที่ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นคอลัมน์ L ไปจนถึง อันนี้ 2 3 4 5 ไปจนถึงตัวชี้วัดที่ 31 นะคะ ก็ทำสีเอาไว้หน่อย เราจะได้ไม่หลง ทำสีเอาไว้หน่อยนะคะ อาจารย์ขอใช้สีฟ้าๆแล้วกัน ทีนี้ พอเรารู้ละ คอลัมน์ที่ 1 จนถึงคอลัมน์ L ไปจนถึงคอลัมน์ ที่เราไฮไลท์ไว้นะคะ อาจารย์ขอย่อตัวนี้ลงหน่อยเพื่อให้มองเห็น นี้พอย่อแล้วเดี๋ยวเราไม่เห็นว่ามันเป็น indicator ที่เท่าไหร่ เราก็จับมันชิด ซ้ายแบบนี้นะคะ ชิดขวานะคะ ชิดขวา เราจะได้เห็นตัวเลขของ indicator โอเค น่าจะ ได้ละ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ข้อมูลกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอ ตึงแถว ตึงหัวข้อนิดนึงนะคะ View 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 เพราะว่าเดี๋ยวตอนเลื่อนลงแล้วเหมือนมันจะไม่ตึงเอาไว้นะคะอาจารย์ก็ไปที่ view แล้วก็ feed นะคะ feed หัวคอลัมน์นะคะ feed top row ก็คือให้แถวแรก feed เอาไว้เวลาที่เราเลื่อน เมาส์ลงไปมันก็จะได้ยังคงเห็นอยู่นะคะ เราเลื่อนลงไปให้เห็น แถวที่เราไฮไลท์สีเหลืองไว้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็เราซ้ำไว้แล้วคือสีเขียว เดี๋ยวขอทำสีให้เป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยเราได้ตัวเลข เราก็กรอกไปเลยค่ะ indicator ที่ 1 0 0 มาจนถึง 3 เราก็กรอก 0 0 0 indicator ที่ 4 2 แล้วก็ 5 ก็เป็น 0 0 1 นะคะ indicator 8 ก็ 0 นะคะ 0 0 0 0 0 0 0 0 หมดเลย 0 หมดเลยจนถึง indicator ที่ 23 indicator ที่ 13 23 คือ 3 ต่อไป ที่เหลือก็เป็น 0 หมดเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ โปรไฟล์ของเราของตำบลกองดิน แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลโปรไฟล์ที่เราเอาข้อมูลจาก TP Map มาใส่เรียบร้อยนะคะ ส่วนในแบบฟอร์มอื่น เดี๋ยวอาจารย์ไว้ทำวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งแยกกันนะคะ